ความคืบหน้าตามที่วันนี้ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 1ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากนายสุภชัยชัยสืบเจ้าของเรือประมงชื่อเรือพีรพัฒน์2ว่าเกิดเหตุเรือประมงดังกล่าวเครื่องยนต์ขัดข้องมีน้ำทะเลเข้าภายในเรือตลอดเวลาและเรือกำลังจะจมโดยมีลูกเรือจำนวน3คนเป็นสัญชาติไทยซึ่งอยู่บนเรือและได้ร้องขอความช่วยเหลือบริเวณทิศใต้จากช่องแสมสารระยะ10ไมล์นั้นภายหลังได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือพลเรือโทสุทธินันท์สมานรักษ์ผู้อำนวยการศรชลภาค 1และผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่1ได้สั่งการให้เรือต่อ264ออกเรือให้ความช่วยเหลือเรือที่เกิดเหตุพบเรือพีรพัฒน์2ลอยลำอยู่บริเวณตำบลที่ที่แจ้งขอความช่วยเหลือพร้อมลูกเรือจำนวน3คนปลอดภัยโดยเรือมีสภาพเครื่องยนต์ขัดข้องและมีน้ำเข้าตัวเรือจำนวนมากเรือต่อ264จึงได้ช่วยเหลือในการต่อไฟฟ้าใช้เครื่องสูบน้ำของเรือประมงสูบน้ำทะเลออกจากท้องเรือและช่วยพ่วงจูงเรือในเบื้องต้นมายังบริเวณเกาะจวงได้อย่างปลอดภัยและส่งต่อให้กับเรือประมงลากจูงจากช่องแสมสารทำการลากจูงเรือดังกล่าวเข้ารับการซ่อมทำเรือต่อไป